ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับของเล่นชิ้นใหม่นะคะ เป็นไดโนเสาร์สีเหลือง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเราเป็น
โห อืม
ไดโนเสาร์สีเหลือง
หมดเลยเหรอ ใช่ใช่ตัวยาวนะ จริงก็ส่งลงไปในไลน์อ่ะเดี๋ยว
นี่นะคะ เป็นไดโนเสาร์สีเหลือง หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่มีช่องใส่ถ่าน AA 3 ก้อน เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่านะคะ ถ้าน้องๆใส่ไม่ได้ให้ผู้ปกครองใส่ให้นะคะถ่าน เดี๋ยวเรามา เปิดกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง ว้าว โอ้โห เสียงดังฟังชัดที่สุดเลย นี่เดี๋ยวปล่อยให้พี่วัวเดินไปใกล้ๆด้วย นี่ สีสวยไหมคะน้องๆ เขามีไฟด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตรง ลิ้นนี่ด้วย เนี่ยที่มันมีกระพริบสีแดงๆ แล้วก็มีไฟ ด้านหลัง แล้วก็มีเสียงจากตรงนี้ ว้าย ข้างๆกล่องก็ ว้าย ข้างๆกล่องก็เคลมมาว่ามีไฟตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีไฟตรงลิ้นหางขยับได้นะคะ ขาเดินได้แบบนี้ เหมือนกับข้างกล่องทุกอย่างเลย สีสวยไหมคะน้องๆ โอเค วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ